หลายๆคนก็เป็นอยู่ที่ระยะเริ่มต้นติดเชื้ออาการเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็หายไปที่บางคนเข้าสู่ระยะที่สองก็เรียกระยะลงปอดพวกนี้ก็เชื้อก็ไวรัสก็เข้าลุกลานเข้าไปยังเนื้อเยื่อปอด แล้วก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นก็ทำให้เกิดการอักเสบของเนื้อปอดเมื่อมีการอักเสบของเนื้อปอดก็จะมีเม็ดเลือดขาวมีกระบวนการต่อต้านเชื้อโรคที่เรียกว่ากระบวนการอักเสบเข้ามาแล้วก็ทบต่อการแลกเปลี่ยนก๊าซของปอดถ้าเป็นมากขึ้นก็จะเข้าสู่ระยะที่สามร่างกายก็จะตอบสนองด้วยเกิดการอักเสบอย่างรุนแรงนะจากปฏิกิริยาของร่างกายจนมากเกินควรแล้วก็เป็นไปทั้งระบบของร่างกายเราเรียกว่าภาวะ cytokine storm หรือภาวะ มรสุมภูมิคุ้มกันที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกคนแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไปแล้วก็พบว่า ลักษณะของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยอาจจะเจอได้ถึงสี่ลักษณะคือแบบแรกเนี่ยเขาเรียกติดเชื้อมีอาการแบบแบบแผนทั่วไปหรือเป็น typical case นะมีอาการไข้ไอเจ็บคอแล้วก็หายใจเหนื่อยได้บางคนมาในแบบที่สองคือติดเชื้อแล้วมีอาการแบบผิดแบบแผนไปเป็น atypical case นะฮะ บางคนอาจจะไม่มีอาการเลยนะอยู่ๆมาก็เหนื่อยแล้วก็หมดสติหรือบางคนลิ้นไม่รู้รสจมูกไม่รู้กลิ่นหรือบางคนอาจจะมีผื่นมีจุดมีจ้ำนะมีรอยโรคผิดปกติที่ตามตัวตามมือตามเท้า แบบที่สามอาจจะติดเชื้อแล้วก็ไม่แสดงอาการเรียกว่า pre-symptomatic พวกนี้คือช่วงแรกๆตรวจก็ไม่เจอพอผ่านไปสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อ้าวตรวจเชื้อให้ผลบวกก็คือติดเชื้อมาตั้งหลายวันแล้วค่อยมีอาการก็ได้แล้วบางคนเนี่ยตรวจครั้งแรกไม่เจอครั้งที่สองไม่เจอเพิ่งมาเจอครั้งที่สามแล้วก็ถึงมีอาการตามมาส่วนรูปแบบที่สี่ก็ติดเชื้อแล้วไม่มีอาการเขาเรียกว่า asymptomatic ก็กลุ่มนี้ก็คือตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ติดเชื้อก็ไม่แสดงอาการออกมาเลยแต่สามารถจะแพร่เชื้อได้นั่นจะเห็นว่าระยะของการเกิดโรคของโควิด สิบเก้า มีได้ระยะที่หนึ่ง สอง สามซึ่งแตกต่างกันแล้วก็บางคนอาจจะไม่ได้ครบทั้งสามระยะในขณะที่ลักษณะอาการที่แสดงออกก็มีได้ถึงสี่รูปแบบหลักๆด้วยกัน